ขั้นตอนการรับประกาศนียบัตรนักเรียนนักศึกษาหญิง หนึ่ง นั่งปลายเท้าชิด เข่าชิดเอียงซ้าย ขั้นตอนการรับประกาศนียบัตรนักเรียนนักศึกษาชาย หนึ่ง นั่งปลายเท้าชิด สอง มือวางสุภาพ วิธีการรับประกาศนียบัตร หนึ่ง ยื่นแขนขวา มือตรง สอง จับสันปกล่างกึ่งกลาง สาม ดึงเข้าหาลำตัว วิธีการถือปกประกาศ ขั้นตอนการรับประกาศนียบัตรนักเรียนนักศึกษาหญิง หนึ่ง นั่งปลายเท้าชิด เข่าชิดเอียงซ้าย สอง มือวางสุภาพ สาม ทำความเคารพครั้งที่หนึ่ง โน้มศีรษะไหล่ สี่สิบห้า องศา สี่ ทำความเคารพครั้งที่สอง ปลายเท้าชิด แขนและมือระนาบลำตัว ห้า เดินเข้าจุดที่หนึ่ง หก เดินซ้ายขวาชิด เจ็ด จุดรอทำความเคารพครั้งที่สาม แปด จุดรับ แขนซ้ายวางระนาบลำตัว วิธีการรับประกาศนียบัตร หนึ่ง ยื่นแขนขวามือตรง สอง จับสันปกล่างกึ่งกลาง สาม ดึงเข้าหาลำตัว วิธีการถือปกประกาศนียบัตร เก้า ถอยเท้า ขวา ซ้าย ขวา ชิด สิบ ทำความเคารพครั้งที่สี่ สิบเอ็ด ทำขวาหัน สิบสอง ยืนตรงทำความเคารพครั้งที่ห้า นั่ง โอเคได้แล้ว ขั้นตอนการรับประกาศนียบัตรนักเรียนนักศึกษาชาย หนึ่ง นั่งปลายเท้าชิด สอง มือวางสุภาพ สาม ทำความเคารพครั้งที่หนึ่งโน้มศีรษะ ไหล่ สี่สิบห้า องศา สี่ ทำความเคารพครั้งที่สอง ยืนปลายเท้าชิดแขนและมือวางระนาบลำตัว ห้า เดินเข้าจุดที่หนึ่ง หก เดินซ้ายขวา ชิด เจ็ด จุดรอ ทำความเคารพครั้งที่สาม แปด จุดรับ แขนซ้ายวางระนาบลำตัว วิธีการรับประกาศนียบัตร หนึ่ง ยื่นแขนขวา ตรง สอง จับสันปกล่างกึ่งกลาง สาม ดึงเข้าหาลำตัว วิธีการถือปกประกาศนียบัตร เก้า ถอยเท้าขวา ซ้าย ขวา ชิด สิบ ทำความเคารพครั้งที่สี่ สิบเอ็ด ทำขวาหัน สิบสอง ยืนตรงทำความเคารพครั้งที่ห้า นั่ง